โรงเรียนพระวรสารร่วมกับ สสส.จัดทำโครงการส่งเสริมการบริโภคผักและผลไม้ในภาวะโภชนาการของนักเรียน
สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3วันนี้มาพบกับคุณครูปูค่ะ
ครูปีค่ะ
ครูเฟิร์นค่ะจ้าวันนี้หลังจากที่เด็กๆปิดไปนานครูปีคะครูเฟิร์นคะ
จ้า ค่ะ
เราจะทำอะไรดีเนาะให้เด็กๆได้รับประทานกันในช่วงปิด อยู่ที่บ้านนะคะแล้วก็ไปโควิดด้วย เราจะไปไหนกันดีคะ
เราจะไปตลาดค่ะเราจะไปซื้อผักเราจะมาทำกับข้าวทำผัดผักให้เด็กๆกินนะคะเพราะผักมีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ
โหแจ๋วมากเลยค่ะคุณปี เราจะไปตลาดกันตอนนี้ตลาดเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวเองใช่ไหมคะว่าเราจะต้องป้องกันตัวเองอย่างไรคุณเฟิร์นคะเราจะทำอย่างไรคะ
เราจะต้องใส่แมสค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะคุณครูทั้ง3ท่านนี่นะคะเราได้ไปฉีดวัคซีนกันมาครบแล้ว2เข็มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ ถ้านั้นพร้อมแล้วเด็กๆตามคุณครูมาเลยค่ะเราไปตลาดกันเลยค่ะ
ไปตลาดกันเลยค่ะ
มาแล้วค่ะเด็กๆคุณครูไปจ่ายตลาดมาแล้วนักเรียนเห็นไหมคะในตะกร้าของคุณครูได้มาเยอะเลยตอนนี้คุณครูอยากทราบนะคะว่าผักแต่ละชนิดเนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษว่าอะไรนะคะเดี๋ยวคุณครูจะถามคุณครูปีนะคะซึ่งคุณครูปีจะให้ความรู้กับนักเรียนนะคะนักเรียนตั้งใจฟังนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะครูปีคะอย่างแรกเลย
บรอกโคลีค่ะบรอกโคลีนะคะ
ค่ะต่อไปนะคะนักเรียน อันนี้เลยค่ะ
Green pea ค่ะถั่วลันเตา green peas
ค่ะ
ถั่วลันเตานะคะ
ค่ะต่อไปนะคะ
corn ค่ะข้าวโพดค่ะ
ค่ะต่อไปค่ะคุณปี
แครอทค่ะแครอทนะคะ
ค่ะ ต่อไปค่ะ
Mushroom เห็ดค่ะ
ค่ะ
Mushroom
ค่ะอีกอย่างหนึ่งสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆค่ะต่อไป
Tomato Tomato นะคะมะเขือเทศค่ะ
ค่ะเด็กๆเป็นไงบ้างคะคงจะทราบคำศัพท์เกี่ยวกับผักนะคะนักเรียนต่อไปเดี๋ยวตามคุณครูมาเข้าครัวกันเลยค่ะ
ครับหลังจากกลับจากตลาดแล้วนะครับ ผักที่เราเนี่ยซื้อมาจากตลาดเนี่ยแน่นอนครับมันอาจจะมีสารตกค้างอยู่นะครับ เราก็ต้องนำผักนะครับ มาล้างทำความสะอาดนะครับ โดยการนำผักนะครับ ไปใส่ลงในน้ำนะครับ นะเช่น มะเขือเทศข้าวโพดอ่อนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มะเขือรี่อย่างนี้นะครับเห็ดนะ แล้วเราก็ใส่เกลือลงไปนะครับ เพื่อ แช่ในน้ำนะครับ ถามว่าแช่น้ำทำไมครับเพื่อให้สารตกค้างนะครับสารเคมีนะครับที่เราไม่รู้นะครับเพื่อให้มัน ละลายลงไปในน้ำนะครับ ให้ผักเนี่ยมันสะอาดขึ้นนะครับนักเรียนนะครับ
ค่ะ หลังจากที่เราเตรียมนะคะ เตรียมผักเตรียมอุปกรณ์ เตรียมผักเตรียมกุ้ง เตรียมเครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเป็นการผัดเลยค่ะ
อุปกรณ์ของเรานะคะเด็กๆก็จะมีตะหลิวนะคะแล้วก็กระทะนะคะตอนนี้คุณครูเตรียมกระทะนะคะเสียบไฟเรียบร้อยคุณครูจะเร่งไฟแล้วนะคะ เราก็ดูนะคะ ดูกระทะนะคะเริ่มมีควันขึ้นมาแล้วครูปีอย่างแรกเลยค่ะใส่
พอกระทะร้อนนะคะ เราก็ใส่น้ำมันค่ะ ใส่พอประมาณนะคะ ไม่เยอะนะคะ ค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ กระเทียมค่ะเราใส่กระเทียมเลยนะคะ เป็นไงคะกระทะของเรา สี
ร้อนมากค่ะ
มากเล ย เราก็ทำการคนกระเทียมนะคะพอกระเทียมที่จะพอเหลืองๆเราก็ ใส่กุ้งเลยนะคะคุณปีคะ
ใส่กุ้งเลยค่ะ
ค่ะเราใส่กุ้งเลยนะคะ
ใส่กุ้งเลย
กระเทียมเริ่มเหลืองแล้ว
กุ้งของเราสดๆค่ะ ถ้าเราไม่มีกุ้งนะคะเด็กๆ เราสามารถใช้หมูหรือไก่แทนก็ได้ค่ะ
สำหรับกุ้งเราจะไม่คนมากนะคะมันจะมีเคล็ดลับนะคะตรงหัวกุ้งมันจะมีมันกุ้งอยู่นะคะถ้าเราไปคนให้มันแตกเนี่ยมันจะแตกกระจายแล้วก็มันก็จะเสียรสชาติไปนะคะ โอเคค่ะ เป็นไงคะหอมและน่ารับประทานมากเลยใช่ไหมคะคุณปี
หอมมากค่ะ
พอกุ้งของเราเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่
อันดับแรกเราใส่น้ำมันหอยค่ะ ใส่น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยลงไปเลย ตามด้วย ซอสฉลากทองฝาเขียวค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว นะคะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยเกลือป่นนิดหน่อยค่ะ เพื่อความสดของผัก นะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะ เพื่อรสชาตินะคะ
หลังจากนั้นผักที่เราเตรียมไว้นะคะเราก็จะนำผักมาใส่เลยนะคะเด็กๆ
อันดับแรกค่ะ เราจะใส่ผักที่สุกยากก่อนนะคะ ที่สุกช้ากว่าเขา
อันนี้คือบรอกโคลี่นะคะที่นักเรียนได้เรียนรู้คำศัพท์ไปนะคะ
บรอกโคลี่ค่ะ ตามด้วย แครอทค่ะ แครอทนะคะ
ผักอันนี้ขึ้นอยู่กับเด็กๆเลยนะคะว่าชอบรับประทานผักชนิดไหนก็
ตามด้วยข้าวโพดอ่อนค่ะ
ให้คุณแม่เลือกซื้อมาตามใจชอบเลยนะคะว่าเด็กๆชอบผักอะไรบ้างนะคะ
ข้าวโพดอ่อน คะน้าค่ะ ถั่วลันเตาค่ะ ถั่วลันเตานะคะ ค่ะ คนไปก่อนค่ะคุณครูคนไปสักแป๊บหนึ่ง
โอเคค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ปิดฝาเลยนะคะเพื่อไม่ให้ที่มันเสียรสชาติมันจะได้สุกและผักเนี่ยจะได้กรอบนะคะน่ารับประทานนะคะใส่ผักใส่น้ำหน่อยหนึ่งนะคะ
เติมน้ำลงไปหน่อยนึงนะคะ โอเคค่ะ
ค่ะ หลังจากนี้คุณครูก็จะปิดฝาเลยนะคะ
ปิดฝาไปสักแป๊บหนึ่ง
หลังจากที่เราผัดผักที่สุกยากแล้วนะคะสักพักหนึ่งผักเริ่มที่จะสลบแล้วนะคะเราก็จะใส่ผักที่สุกง่ายลงไปเพิ่มเติมนะคะ ค่ะ เราก็คนนิดหน่อยนะคะแล้วเดี๋ยวเราปิดฝาอีกสักทีนึงนะคะ เพื่อที่จะให้ผักนะสุกนะคะแล้วก็กรอบติดมันนะคะน่ารับประทานนะคะครูจะปิดฝาสักพักนึงนะคะ เมนูผัดผักรวมมิตรนะคะของคุณครูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆเป็นไงคะหอมน่ารับประทานมากเลยนะคะเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีๆนะคะรสชาติหอมหวานเค็มอร่อยนะคะกับข้าวของครูวันนี้นะคะ ค่ะครูจะตักใส่จานนะคะ
ถูกอกถูกใจทุกเพศทุกวัยรับประทานผักมีประโยชน์ค่ะต่อสุขภาพ ค่ะ
ใส่มือลูก
สำหรับเมนูผัดผักรวมมิตรของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ของเราวันนี้นะคะคุณครูก็ได้ทำสำเร็จแล้วนะคะรับประทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะผักมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะเด็กๆอย่าลืมทำนะคะกับผู้ปกครองหรือคุณแม่ก็ได้นะคะแล้วก็ถ่ายคลิปกับส่งมาให้คุณครูดูบ้างนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับผัดผักรวมมิตรนะคะ ทางนักเรียนทำทานจะได้รับสารอาหารดังนี้เลยค่ะ อย่าลืมทำผัดผักรวมมิตร และทานผักกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ